มีหยังเลยมื้อนี้ครับ มันน่ะ เห็ดเข็มงามๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ มามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่านะครับพี่น้อง ก็เป็นแกงเห็ดเข็มนะครับ ใส่เห็ดขาวแล้วก็ใส่ผักหวาน แล้วก็มีไข่มดแดงผสมนำนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดครับมื้อนี้ นี่นะ อู้ย ยังฮ้อนๆ อยู่เลย แต่ว่าบ่าวแดงซื้อนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง เพียวๆ เลยครับ บ่มีแจ่ว บ่มีหยังเลยมื้อนี้ครับ มันน่ะ เห็ดเข็มงามๆ อู้ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยนี่ครับ หาซื้อผักกระจองก็บ่ได้ครับ โอ้ คักๆ เอามือนี่แหละคุยโลดนะครับ มึงในสลามผักหวานครับ <laughs> นี่ มึงในเห็ดขาวครับ งามงาม คักครับพี่น้อง บ่ได้กินเฮิงเลยแกงเห็ดเข็มนะครับ ไข่มดแดงก็อยู่พี้ครับ ไข่มดแดงบ่หลายดอกครับพี่น้อง มันแพง <laughs> มันแพงครับ เพิ่นก็เลยใส่ให้ผสมกันกับแกงเห็ดครับพี่น้อง อันนี้บ่าวแดงซื้อเพิ่นมาแบบสำเร็จรูปเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายๆ นะครับ แต่ว่าได้คุณภาพ กับเป็นกับข้าวบ้านเฮาครับพี่น้อง ยอดผักหวานนั่นนี่ครับ คักครับ บ่ได้กินเหิงเลยเมนูแกงเห็ดแบบนี้ครับ โอ้ย เห็ดขาวงามคัก ผักหวานก็บ่ได้มีผักครับ มีแต่ก้าน ก้านผักหวาน บ่าวแดงละเอาออก มันบ่งามปานใดครับ ป๊อดป๊อดป๊อดเลยครับ ความกรอบ โอ้ หลายนะครับพี่น้อง เต็มถาด <laughs> เต็มถาดครับ กินไข่มดแดงก่อนครับ มักเผ็ดเค็มนี่บ่าวแดงครับ ยำปัดปัดปัดดีขนาดบ่ได้มีไอ้ใบผักหวานนะครับ มีแต่ก้านมัน <laughs> เบิ่ง ใส่เห็ดขาวนี่นะครับ หวานครับ นัว สดฮ้อนๆ โอ้ เข้าท่า <laughs> มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดง ผักกะหลายตกข้างๆ นะครับ โอ้ ว่าถึงเห็ดเข็มเนาะ เอามาก้อยคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลวกก่อนนะครับ ลวกมันนี่เขาค่อยเอามาก้อย เห็ดเข็มนะครับน้อง โอ้ บ่าวแดงสิลองเบิ่งอยู่ดอกครับ คือจะเป็นตาเข้าท่า แล้วก็ใส่ไอ้หมากพริก ข้าวคั่วเฮา ใบผักใส่บักนาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแดงว่าเป็นตาคักครับ ก้อยเห็ดเข็มเนี่ย เพราะว่าขนาดแกงเฮาหย่ำมันยังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยครับ แต่น้ำนัวคักครับ กำลังอุ่นๆ เมื่อกี้ยังฮ้อนแฮงอยู่ครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่บ่าวแดงคิดอยากแล้วก็ได้กิน แต่ว่าบ่าวแดงบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ เมนูนี้ซื้อเพิ่นครับ เพราะว่า มันใช้อุปกรณ์ มีเห็ดนำนะครับ แล้วก็สิมีไข่มดแดง แล้วก็มีผักหวานนะครับพี่น้อง ก็สิมีเห็ดเข็ม เพิ่นก็ใส่เอามารวมกันหลายอย่าง บ่าวแดงก็เลยซื้อเพิ่นมาง่ายกว่านะครับ มื้อนี้ก็พอดีบ่มีเวลานำนะครับ คันมีเวลาส่วนมากบ่าวแดงก็สิเฮ็ดกับข้าวกินเองครับ มันดีอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีเวลาเฮ็ดกับข้าวมันก็ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็พาพี่พาน้องมาแซ่บๆ กับแกงอาหารอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตาม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับบ่าวแดงครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้อง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับผม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ